สวัสดีค่ะ TechyLadygogo นะคะ วันนี้จะมารีวิว hand cream นะคะของ Pranali เป็น hand cream ที่สำหรับซ่อมแซมผิวมือที่หยาบกร้านนะคะ มีส่วนผสมของ shea butter 10% และคอลลาเจนค่ะ อันนี้โกโก้ได้มาใน QoQo Box เดือนเมษายนนะคะ เป็นขนาดทดลอง 10 มิลลิลิตร แล้วก็ข้างกล่องเนี่ยมีเขียนว่ากล่องนี้มีมูลค่า 70 บาท เมื่อนำมาแลกซื้อขนาดเต็มได้ด้วยนะคะ หลอดเล็กพกง่ายนะคะ Ultra Rich Hand Repair ซ่อมแซมมือที่หยาบกร้านแตกแห้งนะคะ มาดูเนื้อครีมกันนะคะ เนื้อครีมเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อครีมที่ไม่เหนียวมากนะคะ กลิ่นหอมดีนะคะ อธิบายไม่ถูก แหมถ้าเกิดว่าในวิดีโอรีวิวนี้มันสามารถอัปโหลดกลิ่นไปได้ด้วยคงจะดีนะคะ มีส่วนผสมของ shea butter วิตามิน A E F Rose Hip Oil เราสงสัยกลิ่นนี่น่าจะเป็นกลิ่นของน้ำมัน Rose Hip นะคะ มีคอลลาเจนนะ คอลลาเจนก็รู้อยู่แล้วว่าสามารถซึมเข้าไปบำรุงริ้วรอยได้นะคะ ในกรณีนี้ก็เป็นริ้วรอยที่มือ แล้วก็คาโมไมล์ช่วยบำรุงผิวแบบช่วยสมานผิว ช่วยทำให้ผิวรู้สึกสบายนะคะ ใช้มาละ2ครั้งค่ะ ก็ชอบที่กลิ่นแล้วก็ไม่เหนียวนะคะ หลอดเนี่ยพกง่าย เหมาะมากๆที่จะไว้พกในกระเป๋าไม่ต้องแบกหลอดใหญ่ๆนะคะ ใช้ได้เป็น10ทีเหมือนกัน ขนาดเต็มจะอยู่ที่ 60 มิลลิลิตรนะคะ ยังไงก็เข้าไปดูได้ที่สยามพารากอน Fly Now Factory Outlet หัวหินนะคะ หรือดูได้ที่เว็บไซต์ pranaliwellness.com นะคะ ดูจากการ์ดของ QoQo Box เนี่ยนะคะ ขนาดเต็ม 60 มิลลิลิตร ราคา 550 บาทนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ pranaliwellness.com นะคะ อย่าลืมเอากล่องขนาดทดลองอันนี้ไปด้วยนะคะ ได้ลด 70 บาทนะคะ ก็เหลือ 480 ค่ะ ขอบคุณที่ชมรีวิวของ TechyLadygogo นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เหลือใน QoQo Box อีก 4 ชิ้นก็จะรีวิวตามๆมานะคะ วันนี้ TechyLadygogo ขอลาไปก่อนนะคะ มีคอมเมนต์อะไรก็สามารถเขียนมาได้นะคะ หรืออย่าลืมกดไลค์ที่ Facebook ของ TechyLadygogo นะคะ บ๊ายบายค่ะ